สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาเตรียมที่จะขึ้นแพนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็ วิ่งสุดเส้นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็จะเจอกับแพนะครับผมเจอแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เจอกับแพ เภตรานะครับผมครับแพเภตรานะครับก็จะเปิดนะครับตี 3นะครับปิดอีกทีก็ 24 นาฬิกานะครับหรือว่าเที่ยงคืนนะครับผมนะก็ตอนนี้ผมรอที่จะขึ้นแพนะครับผมพอดีตอนมา ไม่ทันนะครับแพ ออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แพสวนกลับเข้ามาแล้วนะครับผมนะแพเขาก็จะมีอยู่ประมาณสัก2คันนะครับ ก็จะวิ่งสวนกันสลับกันไปสลับกันมานะครับผม ทางนี้เข้าทางโน้นก็เข้านะครับ ทางนี้ออกทางโน้นก็ออกนะครับ จะไปสวนกันที่กลางแม่น้ำนะครับผมก็ ตอนนี้แพมาถึงแล้วนะครับ หลักปฏิบัตินะครับในการขึ้นแพนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผม ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ ก็ให้อยู่แต่ในรถนะครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเดินมาเก็บ ค่าบริการเองนะครับ หรือเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ใส่ขาตั้งนะครับ แล้วก็คล่อมรถตัวเองไว้นะครับผม กันรถล้มนะครับ เนื่องจากบางครั้งอาจจะมีคลื่นนะครับ จากเรือขนส่งสินค้านะครับ อาจจะวิ่งมาแล้วก็อาจจะมีคลื่นมากระทบกับแพเรานะครับ อาจจะทำให้เกิดการโคลงเคลงนะครับ รถจักรยานยนต์อาจจะล้มได้นะครับนะ นี่หลักปฏิบัตินะครับ ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับ เวลาขึ้นแพนะครับผมรบกวน พ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วม สัญจรด้วยกันนะครับผมตอนนี้แพมาแล้วเราขึ้นแพกันเลยครับผม ขึ้นไปจอดให้เรียบร้อยนะครับผมนะนั่งคล่อมรถไว้นะครับกันรถล้มนะครับผม นี่ ตอนนี้จะเป็นแพที่จะขึ้น ไปที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตอนนี้แพเราออกแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับหันมาขึ้นแพดีกว่านะครับ ไม่อยากให้ขึ้นบนสะพานภูมิพลนะครับ จักรยานยนต์ขึ้นสะพานภูมิพลอันตรายมากครับผมนะมันสูงนะครับ มีแต่รถบรรทุกใหญ่ๆนะครับ เป็นห่วงนะครับ ขึ้นแพปลอดภัยกว่านะครับผมขึ้นสะพานภูมิพลอันตรายมากนะครับผม ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ มันไม่คุ้มกับชีวิตเราเลยนะครับผม อัตราการ ขึ้นแพนะครับก็ จะมีค่าบริการอยู่ที่ 10 บาทนะครับ เที่ยวละ 10 บาทไป 10 บาทกลับ 10 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ กับการที่เราจะต้องอ้อม ไปขึ้นสะพาน ที่พระราม 3นะครับ ตอนนี้แพออกแล้วครับ เราไปลงอีกที่หนึ่งนะครับผม วันนี้พามาดูแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆครับผม เมื่อกี้ก็มีรถเรือนะครับ เป็นเรือส่งสินค้าวิ่งผ่านไป ลำใหญ่มากครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ